สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้กับผมอาจารย์เบสคนเล่าเรื่องนะครับจะได้พาท่านผู้ชมมาดูพระ ดวง เศรษฐีของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับที่ได้พูดถึงกันในกลุ่มวงการพระว่าพระรุ่นนี้มีกี่บล็อกนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับตามที่ผมนะครับไปเช่าบูชามานะครับเช่าบูชามาเนี่ยก็ผมจะเห็นอยู่ที่2บล็อกนะครับเป็น2บล็อกนะครับเหมือนที่พี่ๆในกลุ่มนะครับพี่ๆในกลุ่มพูดกันนะครับก็คือเราจะแบ่งกันเป็น2บล็อกครับท่านผู้ชมครับจะเป็นบล็อก พลาสติกกับบล็อกเหล็กนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนี้อยู่ด้านบนนะครับ ด้านบนนี้ก็คือองค์นี้นะครับองค์นี้ขออนุญาตใช้ไม้ชี้นะครับไม่ใช่ไม้ที่ผมใช้นะเป็นไม้ จิ้มฟันจริงครับแต่ผมไม่ได้ใช้งานนะเป็นไม้ที่ใช้ผมในการชี้พระนะครับท่านผู้ชมครับบล็อกด้านบนนะครับด้านบนนี้นะครับองค์นี้นะครับองค์นี้นะครับเดี๋ยวผมกดโฟกัสนะครับดูโฟกัสนะ โอเคท่านผู้ชมครับองค์นี้นะครับที่ผมจับอยู่นี่คือเป็นบล็อกพลาสติกนะครับเป็นบล็อกพลาสติกนะครับเป็นบล็อกพลาสติกนะ ส่วน3องค์ด้านล่างนะครับ3องค์ด้านล่างนี่เป็นบล็อกเหล็กครับเป็นบล็อกเหล็กนะบางคนเขาบอกว่าเป็นบล็อกเหล็กหูขีดนะครับหูขีดนะครับเป็นหูขีดของ อยู่ด้าน ขวามือขององค์พระของหลวงปู่นะครับคือผมจะขอพูดเปรียบเทียบนะครับความแตกต่างตั้งแต่องค์พระ ที่มากับกล่องเลยนะครับสิ่งที่ผมเห็นตั้งแต่แรกเลยนะครับก็คือองค์ที่เป็นบล็อกพลาสติกนะครับองค์ที่เป็นบล็อกพลาสติกจะเป็น กล่องแบบนี้นะครับกล่องแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับตรงกลางนะครับเป็นรูปมนมนไข่ๆเนี่ยของบล็อกพลาสติกจะเป็นสีแดงกำมะหยี่สีแดงแต่ถ้าเป็นบล็อกเหล็กนะครับที่ผมได้มาก็จะเป็น ตรงไข่ตรงนี้นะครับตรงเนี่ยจะเป็นสีออกครีมครีมเหลืองๆนะครับนี่คือที่ผมเห็นนะครับที่ผมเห็นตั้งแต่แกะกล่องออกมานะครับแกะกล่องครั้งแรกเลยนะครับแล้ว ตัวนี้นะครับ ในเรื่องของ พระนะครับพระ พิมพ์ดวงเศรษฐีของหลวงปู่นะครับ คือมีคนพูดถึงกันเยอะนะครับว่า ไปยังไงมายังไงมีกี่บล็อกนะครับทีมผู้สร้างได้ชี้แจงเรียบร้อยแล้วครับว่ามี2บล็อกก็คือบล็อกเหล็กนะครับกับบล็อกพลาสติกนะครับบล็อกเหล็กนี้นะครับบล็อกเหล็กเป็นบล็อกที่ สร้างได้คมชัดนะครับคมชัดบล็อกพลาสติกก็จะมีมิติอีกแบบหนึ่งนะครับก็คมชัดเหมือนกันครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าบล็อกเหล็กนี้จะคมชัดมากกว่านะครับ บล็อกเหล็กนะครับบล็อกเหล็กนี้มีการสร้างแล้วก็มีการทำลายทิ้งนะครับต่อหน้าหลวงปู่เนาะส่วนบล็อกพลาสติกนะครับทางโรงงานได้สร้างนะครับแล้วก็ปั๊มแล้วก็พอปั๊มเสร็จนะครับก็ได้ทำลายทิ้งนะครับเพื่อใช้ในการสร้างบล็อกใหม่นะครับเช่นกันนะครับก็ถือว่าเป็นทั้งสองบล็อกมีการทำลายทิ้งนะครับบล็อกเหล็กนี้จะทำลายต่อหน้าหลวงปู่นะครับส่วนบล็อกพลาสติกนี้ทางโรงงานไปทำลายเพื่อ สร้างบล็อกอื่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตัวนะครับมองว่า องค์พระนะครับอันนี้คือ บล็อกพลาสติกครับท่านผู้ชมครับจะมีเนื้อนะครับจะออกสีทาง นวลๆนะครับส่วนบล็อกเหล็กจะเป็นออกสีขาวนะครับแล้วก็ดูด้วยตานะครับดูด้วยตาเนี่ยผมจะมองเห็นว่า บล็อกพลาสติกเนี่ยจะมีเหมือนมวลสารนะครับสีดำๆนะครับอยู่ในองค์พระมากกว่าบล็อกเหล็กบล็อกเหล็กจะดูเหมือน ขาวนะครับสีออกเป็นขาวๆนะครับส่วนบล็อกพลาสติกจะเนือนอาจจะเป็นสีนวลๆเหลืองๆนะครับ ด้านหลังครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวขอพลิกพาไปดูด้านหลัง นะครับด้านหลัง นี่ครับ ด้านหลังนี้ก็เหมือนกันครับก็ บล็อก พลาสติกจะออกเหลืองๆนะครับนวลนะครับส่วนบล็อกเหล็กขาวๆนะครับจะออกขาว ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวขอพาดูเปรียบเทียบไปพร้อมๆกันเลยนะครับ แค่เราจับขึ้นมาเนี่ยจับออกมาจากกล่องเราก็แยกได้ครับนี่ครับบล็อก พลาสติกนะครับที่ผมเห็นนะแต่ไม่รู้ว่าองค์อื่นรุ่นอื่นเป็นยังไง องค์อื่นเป็นเหมือนกันไหมถ้าเป็นบล็อกพลาสติกตรงนี้จะเป็นในวงรีนะครับจะเป็นสีแดงแต่ถ้าเป็น นี่คือบล็อกพลาสติกนะแต่ถ้าเป็นนี้นะครับ จะเป็นออกสีเหลืองๆนะครับนี่คือบล็อกเหล็กนะครับ พอจับพระสององค์มานะดูเทียบกันปั๊บรู้ทันทีเลยว่าตัวไหนเป็นบล็อกเหล็กนะครับนี่คือบล็อกเหล็กนี่คือบล็อกพลาสติกนะครับ การเช่าหาความนิยมนะครับขึ้นอยู่กับ นักบูชานักสะสมนะครับว่าจะเลือกเล่นรุ่นไหนเก็บสะสมบล็อกไหนผมมองว่าเป็นบล็อกที่ทันหลวงปู่ทั้ง2บล็อกนะครับได้มีการปลุกเสกเช่นกันนะครับปลุกเสกเช่นกันนะครับผ่านพิธีการปลุกเสกที่พระธาตุพนมแล้วก็มาปลุกเสกเดี่ยวที่วัดหลวงปู่อีก9วัน9คืนนะครับพระผงดวงเศรษฐีนี่คือ ผมมองว่าเป็นพระผงที่มีการปลุกเสก ที่ เข้มขลังนะครับทั้งในปลุกเสกในองค์พระธาตุพนมด้วยนะครับซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของอิทธิฤทธิ์บุญญฤทธิ์นะครับของบารมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็เหล่าทวยเทพเทวดาที่ปกปักรักษานะครับที่องค์พระธาตุพนมแล้วก็เหล่าพญานาคนะครับ ทั้งหลายทั้งปวงนะครับที่อยู่ตรงนั้นรับรู้รับทราบถึงการ พุทธาภิเษกพระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลานะครับท่านผู้ชมครับ ขอตัดมาตรงที่พระนะครับถ้าเรา หยิบแค่องค์เดียวมาดูนะครับหยิบแค่องค์เดียวมาดูเนี่ย ถ้าเป็นบล็อกเหล็กจะขาวนะครับจะขาวแต่ถ้าเป็นบล็อกที่เป็นพลาสติกก็จะมีเม็ด เหมือนพุทธคุณนะครับเม็ดเหมือนพุทธคุณ สี ดำๆเนี่ยเต็มเยอะเลยครับเต็มเยอะเลยนะครับอันนี้คือ เอาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับนี่คือครั้งแรกนะครับแล้วนะครับถ้าเราจะดูที่องค์พระนะครับ คือนี่คือ basic เบื้องต้นนะครับ basic เบื้องต้นว่าแยกบล็อกยังไง แล้วถ้าเรามาดูว่า บล็อกเหล็กเนี่ยที่เขาบอกว่าบล็อกเหล็กหูขีดอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บบล็อกพลาสติกไว้นะครับบล็อกพลาสติกไว้ บล็อกเหล็กครับ เดี๋ยวจะปรับโฟกัสแป๊บหนึ่งนะครับปรับโฟกัสแป๊บหนึ่ง ตรงนี้หลวงปู่จะมีขีดนะครับตรงนี้จะมีขีด ตรงนี้จะมีขีดนะครับเดี๋ยวเราลองกล้องนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ หูขีดเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ บางองค์ติดเยอะบางองค์ติดน้อยครับ บางองค์ติดเยอะบางองค์ติดน้อย ตรงนี้ครับตรงนี้กึ่งกลางนี่ครับ จะมีอยู่แนวนี้ครับ นะครับ แล้วก็สมมุตินะครับเราอาจจะดูไม่ถนัดนะซูมผ่านกล้องดูนะฮะ นิดนึงนะครับตาหลวงปู่ ตาเม็ดตาของหลวงปู่นี่เป็นเม็ดนะครับเป็นเม็ดสวยครับเส้นเกศานะครับ นี่เหมือนจะมี ติ่งไหมครับเดี๋ยวผมขอดูตรงนี้นะครับ เป็นติ่งครับเป็นติ่ง แล้วถ้าดูองค์นี้นะครับ ท่านผู้ชมครับตรงถ้าเป็นคำนี้ ตัว R นะครับเหมือนรอเรือแล้วมีติ่งฮะระหว่าง เกศาหลวงปู่กับเหมือนรอเรือฮะตัวอะนะครับ จะมีติ่งแต่ถ้าเป็นเม็ด พูดผิดครับเป็นบล็อกพลาสติกนะครับจะไม่มีครับ จะไม่มีเลยนะครับต่างกันแล้วนะครับถ้าเราดูด้านหน้านะครับดูด้านหน้าต่างกันครับต่างกัน แล้วก็นะครับถ้าพลิกไปด้านหลังเนี่ยด้านหลังเป็นหลายๆท่านนะครับพี่ๆหลายๆท่านบอกว่า บล็อกเหล็กเนี่ยด้านหลังนะตรงเลขศูนย์นี่นะครับตรงเลขศูนย์จะเป็นนูนๆนะครับตรงเป็นนูนๆนะ นี่ครับ เหมือนมีรัศมีเลขศูนย์มีรัศมีเห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ มีรัศมีฮะ เป็นเลขรัศมีอ้อมเลขศูนย์นะครับแต่ถ้าเป็นบล็อกพลาสติกเรียบไปเลยครับไม่มีครับ ไม่มีครับ แล้วตัวหนึ่งที่ผมมองเห็นนะ เลข3เนี่ยมันเหมือน มีกรอบนะครับมีกรอบที่ตีรอบเลข3ไทยนะครับเลข3ไทยตรงนี้เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ เลข3ไทย นะ มีตีกรอบเหมือนจะตีกรอบตรงนี้ไว้นะครับเลข0นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับเลข0ล้อมรอบมาเหมือนมีรัศมีนะครับแล้วเลข9เหมือน9ซ้อนด้วยนะครับ9ซ้อนนะเลข9จะมีซ้อนกันนะครับนี่ครับเหมือนเลข เหมือนซ้อนกันนะครับผมเห็นนะ บล็อกเหล็กนี่คมชัดมากต่อเข้าไปเห็นเยอะเลยบางคนมองว่าเลข3เนี่ยมีเส้นขนาน2เส้นอยู่ตรงนี้ก็ได้นะฮะ2เส้นอยู่ตรงนี้นะครับ2เส้นขนานกันก็ได้แต่ผมเนี่ยมอง ล้อมรอบเลยนะมีล้อมรอบเลยส่วนบล็อกพลาสติกครับตรงเลข0ไม่มี รัศมีล้อมรอบนะครับเลข3ก็ไม่มีเส้นขีดขนานด้านล่างหรือไม่มีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมไม่มีเลข9ก็ไม่มีซ้อนกันนะครับต่างกันครับต่างกันครับครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เลข9เลข9เลข3นะครับ นี่คือเอาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ดูนะครับรอยตัดนะครับรอยตัดขอบนะครับรอยตัดขอบเดี๋ยวพาท่านผู้ชมดูครับคือวิดีโอนี้เราทำไว้เราจะลงไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ศึกษากันนะครับเป็น ให้ร่วมศึกษาด้วยกันเผื่อวันหนึ่งถ้ามีการทำเก๊ขึ้นมาหรือทำเลียนแบบก็ถือว่าพระรุ่นนี้นะครับก็คือออกมาแล้วผมก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็นแบบนะครับเป็นแม่แบบได้เลยนะครับก็สบายนะครับ เดี๋ยวผมขอ เช็คดูก่อนนะครับว่า มีรอยตัดที่ไหนที่ อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเป็นรอย รอยตัดเป็นธรรมชาติครับเป็นธรรมชาตินะครับ รอยตัดเป็นธรรมชาติ นะครับ รอยตัดเป็นธรรมชาติ รอยตัด อันนี้คือยังไม่เห็นชัดนะยังไม่เห็นชัดนะครับผมดูตอนกลางคืนแต่พอถ้าดูบล็อก อะไรนะบล็อกพลาสติกนี่นะครับ เหมือนผมเห็น รอยตัดแบบชัดเจนนะครับรอยตัดแบบชัดเจนเลยนะครับคือตรงคำว่านะครับตรงคำว่า มหาศิลาเนี่ยนะครับผมเห็นเส้นเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับเห็นตรงเห็นไหมฮะผมกดโฟกัสนะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับเส้นบล็อกนะ ตรงเนี้ยตรงคำว่ามหาหอหีบนี่ครับ นี่ครับชัดเลยครับชัดเลยนะครับจะมีรอย ของ รอยฟันนะครับตรงนี้โอ้ชัดเลยนะครับมี ชัดๆนะครับ รอยฟัน ของการตัดขอบนะครับ เอาจุดนี้ครับจุดนี้มันเป็นจุดแยกอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับตรงนี้ครับตรงนี้นะครับมีนะครับ ตรงคำว่ามหาศิลาตรงประมาณหอหีบสระอานี่นะครับมีรอย ของ การปั๊มนะครับการปั๊ม ตรงนี้มีไหมครับดูครับท่านผู้ชมครับ มหาศิลาตรงนี้ไม่มีนะครับตรงนี้ไม่มีดูความหนาขององค์พระนะครับความหนาขององค์พระเนี่ย ฝั่งนี้เป็นบล็อกพลาสติกนะครับตัวนี้เป็นบล็อกเหล็ก ผมมองว่าความหนาใกล้เคียงกันบล็อกเหล็กนะครับ ผมมองว่าบล็อกเหล็กเนี่ยจะเล็กกว่า นะครับท่านผู้ชมว่าไงครับ บล็อกเหล็กจะเล็กกว่านิดนึงนะครับบล็อกพลาสติกจะหนากว่านิดนึง นะครับ นี่ฮะ โอเค นะครับ สำหรับเรื่องของการแยกบล็อกนะครับแยกบล็อกของบล็อกเหล็กกับบล็อกพลาสติกของพระผงดวงเศรษฐีนะครับของหลวงปู่มหาศิลานะครับ คือต้องยอมรับครับว่าไอ้บล็อกนี้คือเราแยกชัดเจนแล้วนะครับว่าเป็นบล็อกเหล็กกับบล็อกพลาสติก ต่อไปนะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดูบล็อกเหล็กนะครับทั้ง3องค์นะครับที่วางอยู่ต่อหน้าท่านผู้ชมเนี่ยด้านล่างเนี่ยครับเป็นบล็อกเหล็กนะครับทั้ง3องค์มาดูครับว่าจะมีเหมือนกันไหมครับองค์นี้เราดูไปแล้วนะองค์แรกนะครับองค์แรกดูไปแล้ว องค์ต่อมาครับ โอเคมีติ่ง อันนี้ องค์นี้มีติ่ง องค์นี้มีติ่ง ท่านผู้ชมครับ ผมขอแก้ตรงนี้นะครับแก้ตรงนี้ตรงที่ว่าเคยบอกว่าตัวอะนะครับเหมือนบอกว่าบล็อกเหล็กมีติ่งนะครับตรงนี้ กับตรงนี้ไม่มีผมขอแก้ใหม่นะครับตรงนี้ที่ผมมองเห็นเนี่ยไม่ใช่ติ่งจากบล็อกครับน่าจะเป็นเส้นเกศาหลวงปู่ครับ น่าจะเป็นเส้นเกศาหรืออะไร มวลสารหลวงปู่ที่ แทงออกมานะครับแทงออกมาเพราะว่าผมได้ดูองค์ที่เป็นบล็อกเหล็กนะครับที่เป็นหูขีดพวกนี้แล้วนะครับปรากฏว่าไม่มีติ่งเนาะไม่มีติ่งไม่มี ส่วนที่เกินมานะครับไม่มีส่วนที่เกินมาแต่เราไปดูด้านหลังครับด้านหลังที่ ชัดเจนนะครับก็คือแยกตรงที่เป็นเลขศูนย์นั่นเองนะครับที่เป็นเลขศูนย์ถ้าเราดูตามรูปภาพเนี่ย เลขศูนย์ตรงนี้มันจะมีรัศมีนะรัศมี ทำให้รู้สึกเหมือนนูนๆนะครับท่านผู้ชมครับ ทำให้รู้สึกว่าเป็นนูนๆนะครับ เลข3นี้มีขีดนะครับขีดด้านล่างเส้นขนานนะครับบางองค์ก็ชัดบางองค์ก็ไม่ชัดนะ ดูองค์นี้ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ไม่มีคนกดให้เลย นี่ครับ เลข0เนี่ยจะนูนๆจะมีรัศมีนูนๆนะ ส่วนเลข3ก็มีเส้นขนานนะครับดูดีนะครับจะมีเส้นขนาน เลข9ก็มี เลข9ก็มี นี่ครับนี่ เลข0จะนูนๆเลข9จะมีรัศมีนะตัวนี้เลข3นะครับก็จะเหมือนมีเส้นขนานด้านล่าง เป็นบางๆครับท่านผู้ชมครับ สังเกตเลข0เนี่ยถ้าเป็นบล็อกเหล็กมันจะนูนๆเหมือนจะนูนๆนะเหมือนจะนูนๆเราสัมผัสได้ว่าเป็นนูนๆนะครับ เลข3จะมี เส้นขีดตรงนี้เลข9ซ้อนกันนะครับเราไปดูองค์นี้ครับ องค์นี้ครับเห็นไหมครับองค์นี้นี่เราจะดูเหมือนแบบ นูนๆนะนูนๆแล้วมีรัศมี เลข3เนี่ยก็จะมีขีดขนานเลข9เหมือนซ้อนกันนะครับอันนี้องค์นี้ชัดเจนมองเห็นชัดเลยครับเห็นไหมครับเลข0นูนๆเหมือนมีรัศมีเลข3ก็ เป็นเหมือน กรอบสี่เหลี่ยมหรือเส้นขนานด้านล่างเลข9ก็เป็น9ซ้อนกันนะครับนี่ เป็นบล็อกเหล็กหูขีดนะครับบล็อกเหล็กหูขีดนะครับ ส่วนองค์นี้เดี๋ยวผมขอดูสองด้วยตานะครับ ยังไง ก็ชัดเจนครับสองด้วยตานี่ครับชัดเจนเลยนะครับเลข0นี่เป็นรัศมีเลข9เป็น9ซ้อนนะครับ แล้วเลข3ก็มีเส้นขนานนะครับเส้นขนาน นี้เป็นบล็อกหูขีดนะครับหูขีดบล็อกเหล็กหูขีดเราจะเรียกบล็อกเหล็กหูขีด นะครับ เส้นขีดมีเห็นชัดนะครับ นี่คือเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับการดูแยกบล็อกนะครับการดูแยกบล็อกนะครับแยกบล็อก แยกบล็อกเรื่องของหลวงปู่มหาศิลานะครับ คือดูให้จบนะครับดูให้จบนะถ้าใครดูไม่จบแล้วจะมองว่าผมอธิบายพลาดไปไม่ใช่เนาะอันนี้ผมขอแก้คำพูดใหม่แล้วนะครับว่าตรงนี้นะครับเกิดจากน่าจะเป็นเส้นเกศานะครับเป็นเส้นเกศาหลวงปู่หรืออะไรสักอย่างนะครับ ไม่ใช่ติ่งที่เกิดจากบล็อกเนาะเพราะว่าองค์อื่นๆไม่มีฮะองค์อื่นๆไม่มีองค์อื่นๆไม่มีนะครับ เนื้อแน่นครับพระพิมพ์ทำได้สวยครับเนื้อแน่นพระพิมพ์ได้สวยนะครับ พระพิมพ์นี้เหมือนหลวงปู่มากนะครับ ชื่นชมทีมผู้สร้างนะครับทีมผู้สร้างที่ได้สร้างพระ ที่มีทั้งพุทธศิลป์พุทธคุณนะครับที่ทรงคุณค่า กับแผ่นดินเรานะครับที่มีหลวงปู่มหาศิลานะครับผู้เรืองเวทวิทยาคมได้ตั้งจิตอธิษฐานปลุกเสกนะครับเพื่อให้เป็นวัตถุมงคลนะครับติดตัวกับลูกศิษย์ลูกหานะครับเป็น ทำให้เกิดมีความเป็นเมตตามหานิยมโชคลาภเงินทองนะครับสมดังที่เป็นชื่อของรุ่นครับก็คือรุ่น ดวงเศรษฐีนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับหลวงปู่ท่านนะครับมี ความ ผมมองนะจากประสบการณ์นะครับเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดแล้วก็ตัวผมเองผมมองว่าหลวงปู่เป็น พระที่ สุดยอดจริงๆเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะครับ ญาณอย่างรู้นะครับรู้ใจคนนะครับมองเห็นอนาคตเรื่องล่วงหน้านี่คือสุดยอดเพราะว่าได้เห็นจากประสบการณ์เพื่อนฝูงคนใกล้ชิดแล้วก็ตัวผมเองนะครับเป็นพระที่ช่วยดลบันดาลให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ มีเงินมีทองมีโชคมีลาภนะครับแคล้วคลาดจากอันตราย นะครับก็เห็นประสบการณ์เยอะครับในโลกโซเชียลนะครับ Facebook อย่างเงี้ยนะครับเห็นแชร์กันเยอะนะครับ ตอนนี้วัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลานะครับเป็นวัตถุที่มีค่านิยมสูงนะครับราคาเช่าหานะครับก็สูงมากนะครับราคาเช่าหาสูงมากตอนนี้เราก็ดูชมพระเครื่องที่ ออกแรกๆยังไม่มีเก๊นะครับผมมองว่ายังไม่มีเก๊นะครับยังไม่มีเก๊นะครับแต่เราก็พยายามเก็บเกี่ยวความรู้เป็นประสบการณ์นะครับเก็บเกี่ยวความรู้เป็นประสบการณ์ว่า พระแท้ยังไงพระเก๊ยังไงเผื่อในอนาคต พระ แท้นะครับมีราคาเช่าหาสูงในอนาคตนะครับผมมองว่า น่าจะอาจจะเกิดเป็นการทำเก๊ขึ้นมานี่คือเป็นเรื่องธรรมดาของวงการพระเครื่องเราครับท่านผู้ชมครับถ้าพระ พุทธคุณดีประสบการณ์เยี่ยมราคาเช่าหาสูงแน่นอนครับการทำเก๊ขึ้นมามีแน่นอนนะครับทำได้เร็วด้วยแล้วก็ทำได้บล็อกจากบล็อกที่ใช้ระบบคอมพิวเตอร์นี้ยิ่งสวยนะครับ ยิ่งสวยทำได้ดีมากเราก็ต้องดูกันนะครับดูกันนะเป็นความรู้ติดตัวเรานะครับ ตอนนี้เหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่มหาศิลาก็ขึ้นหลักแสนนะครับหลายรุ่นขึ้นหลักแสนแล้วนะครับเช่าหาบางรุ่นเป็นหลักหมื่นหลักหมื่นต้นหมื่นกลางหมื่นปลายมีหมดหลักพันมีหมดนะครับ อันนี้คือพระผงดวงเศรษฐีของหลวงปู่มหาศิลายังอยู่ในหลักร้อยหลักพันอยู่นะครับยังสามารถเก็บบูชาเช่าหาได้นะครับเก็บบูชาเช่าหาได้ราคาถือว่ายังไม่แรงนะครับยังไม่แรงเหมือนรุ่นอื่นๆรุ่นนี้ถือว่าประสบการณ์ดีพุทธคุณเยี่ยมนะครับ ผมขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามนะครับดูเรื่องราวของการดูเปรียบเทียบนะครับการแยกบล็อกพระผงดวงเศรษฐีของหลวงปู่มหาศิลาระหว่างบล็อกพลาสติกกับบล็อกเหล็กในครั้งนี้นะครับฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในเรื่องของช่องของผมเองนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีข้อแนะนำนะครับในการทำช่อง YouTube ของผมนะครับสามารถคอมเมนต์นะครับ ให้คำแนะนำให้กำลังใจในการทำช่องของผมได้นะครับถือว่าเป็นช่องน้องใหม่นะครับของวงการ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆครับสวัสดีครับ